จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าออไมไปอยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรให้เสียงภาษาไทยโดย
Tatar เอง
ใช่แล้ว คุณก็คือ
ใครวะเนี่ย
เจ้าหมอนั่น ไม่ผิดแน่ เฮ้ย ไมเคิล เฮ้ยสรุปมึงเป็นใครวะเนี่ย น้องสาวของนายไม่มีทางเป็นฮีโร่ได้หรอก หน้าตาโคตรอัปลักษณ์ อัปลักษณ์ เนสโกะน่ะเหรอ อัปลักษณ์บ้านแกสิแกกล้าดียังไงมาว่าน้องสาวของฉันนะฮะแหกตาดูซะเนี่ยนะคือความน่ารักของโลกละ
เฮ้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 
นี่มึงเสพมาหรือตาบอดใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ
กะกระเทย
อะไรของพวกแกวะเนี่ยแกเองก็เป็นได้นะพี่สะเดินน่ะ หน้าตามึงโคตรทุเรศเลยไอเวน เอเรน อะไรกันคนพวกนั้นเออ
ไอ้เจ้าบ้าทำไมยังไม่ได้เกาหัวให้อีกแกไม่รู้หรือไงว่าท่านพวกนั้นก็คือ ท็อปฮีโร่นะ
ท็อปฮีโร่ เสาหลักฮีโร่เนี่ยนะ ไงหน้าตามันอุบาทอย่างนั้นนะ แต่ละคนหน้าโครงเดียวกันหมดเลย เออเออโอ้ยเฮ้ยรับไม่ได้ เธอเองก็เป็นได้นะเสาหลักน่ะ แดกนี่ซะ เฮ้ เอ่ออะไรวะเนี่ยลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องตาต้าเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ